กราบนมัสการเจ้าค่ะ จากการบวชพระนวกัตรอบนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ
เจริญพรนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ยินดีที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้นะครับ แล้วก็มีความภูมิใจมากที่ได้มาเข้าร่วมในโครงการนะครับ ขอบพระคุณสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ เมื่อได้เข้ามาถวายตัวเข้ารับใช้เกี่ยวกับโครงการนี้เพื่อถวายกุศลให้กับรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ดีใจตั้งแต่เข้ามาอันดับแรกคือได้พบกับจำนวนของผู้ที่เข้ามาบวช ซึ่งเมื่อเห็นแล้วก็น่าปลื้มปิติว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับผม พอได้เข้ามาบวชแล้ว ได้เจอเจ้าอาวาสที่พระรามเก้านะครับ ท่านก็แนะนำแต่เรื่องดีๆให้นะครับ เอ่อ แล้วก็ในการเดินทางไปที่วัดหินหมากเป้งนะครับ ก็ได้พบกับการแนะนำของเจ้าอาวาสที่นู่นเหมือนกันที่ค่อยๆให้เรียนรู้อะไรทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ได้พบสุข สุขขึ้น สุขเรื่อยไป สุขตลอดครับผม จนวันนี้สำหรับตัวตัวผมดีใจนะครับ ในเรื่องของหลายๆเรื่อง บางเรื่องก็อยากให้ให้ให้ท่านที่มาปฏิบัติธรรมได้พบเองโดยตรงมากกว่านะครับ ชอบกิจกรรมตั้งแต่การตื่นเช้า ตื่นตั้งแต่ตีสองเพื่อมาปฏิบัติธรรม แล้วก็ตอนบ่ายโมงก็ปฏิบัติธรรม ตกเย็นก็ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมแบบจริงจัง ทำให้เรามีความเพียรและได้พบเกี่ยวความสุขตรงนี้ได้โดยตรงครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ